สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้ปุ๊กำลังเดินไป ที่ป่าชายเลนนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ร่มรื่นมาก เพราะว่ามีแต่ มีแต่ต้นไม้ แดดดีมากค่ะ เห็นไหมคะ ว่าร่มรื่นแค่ไหน สวยมากค่ะ ปุ๊ก็มาเที่ยวที่ป่าโกงกางนะคะ วันนี้มาคนเดียวค่ะ น้ำกำลังลงนะคะวันนี้ ปุ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าไหนน้ำขึ้นน้ำลง แต่วันนี้น้ำลงค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นป่าโกงกางแบบนี้นะคะ สดชื่นมากๆค่ะ จริงๆแล้ว ตั้งใจจะมาออกกำลังกายนะ แต่ว่า มองดูมันจะ เปลี่ยวไปไหม เพราะว่าไม่มีคนเลย เดี๋ยวหาที่ใหม่ดีกว่า วันนี้แค่ถ่ายรูปก่อนเนาะ มาถ่ายรูปสวยๆก่อนดีกว่า ปกติปุ๊กก็จะมาเที่ยวกับเพื่อน แต่วันนี้เพื่อนไม่อยากออกจากบ้าน ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีเพื่อนปุ๊กก็เที่ยวได้ สบายๆอยู่แล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะ แดดร้อนแล้ว นี่เลย สวยมาก บอกเลยว่าสวย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ได้ยินเสียงเรือ แต่อยู่ตรงไหนล่ะ โอ้โห แบบน้ำลง น้ำลงมากอะ น้ำแห้งมากเลยเห็นไหมคะ ไม่มีน้ำเลย ไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้น น่าจะช่วงเย็นๆน่ะ อยู่ดีๆก็มาเดินตากแดดซะงั้น ดีที่ติดแว่นกันแดดมาด้วย เห็นไหมคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ปูจะชอบแดดร้อนๆ เพราะว่า กลัวโควิดด้วย ชอบแดดมากกว่าชอบฝน ชอบอากาศร้อนๆมากกว่าอากาศเย็นๆ ตอนนี้นะคะ เป็นอย่างนั้นไปซะแล้ว เมื่อก่อนปูก็จะมาเที่ยวที่นี่บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมาช่วงประมาณ ห้าหกโมงเย็น มากับเพื่อน บางทีก็หาอะไรเข้ามากินในนี้ แต่วันนี้ปูตั้งใจจะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะ แต่ก็ เปลี่ยนใจละ เพราะว่ามัน มันไม่มีคนเลยอะ กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวไม่ใช่ว่าออกกำลังกายอยู่ดีๆ แล้วแบบ มีใครเข้ามาใจเอ๋ตายเลย อ้าว เดินมาสะพานขาดซะงั้นดูดิ แล้วจะไปยังไงอะ ก็คงสิ้นสุดแค่นี้ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ได้มาเดินออกกำลังกายกลางแดด ต้านโควิดด้วย ปุ๊กก็ ตั้งใจอยากจะออกมาพักผ่อนบ้าง ผ่อนคลายบ้าง อยู่บ้านก็เสพข่าวเรื่องโควิด ก็ทำให้เราเครียดไม่สบายใจ ถามว่ากักตัวอยู่กับบ้านอ่ะ ก็ทำได้นะคะ แต่ว่าปุ๊กก็ ออกมาเที่ยวแบบอากาศแบบนี้นะคะ ก็อย่าว่ากันเลยนะคะ ปุ๊กก็ป้องกันดูแลตัวเองเต็มที่ ตอนนี้อยากจะบอกว่าถ้ามีเสื่อผืนหนึ่งเนี่ย ปุ๊กนอนแบบ น่าจะหลับอ่ะ เพราะว่าเย็นสบายมากๆเลย เมื่อกี้ก็ไปเดินตากแดดมาแล้ว ก็น่าจะต่อต้านโควิดได้บ้าง อากาศดีค่ะ เดี๋ยวจะ ให้ชมบรรยากาศ มีแต่ต้นไม้นะคะ มีแต่ต้นไม้ ก็จะรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าสดชื่นแค่ไหน รับรองได้เลยค่ะว่าไม่มีโควิดแน่นอน เพราะว่าแดดร้อน แต่ว่าถ้าเราอยู่ใต้ต้นไม้ก็จะเย็นสดชื่นมากๆเลย ปุ๊กก็เดินเที่ยวมาประมาณเกือบชั่วโมงได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า อากาศดีแค่ไหน ปูชอบอะไรที่แบบต้นไม้เยอะๆแบบเนี้ย มันสดชื่นดี เป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ปกติสมัยก่อนนะปูจะมาตรงนี้เลย ศาลาตรงนี้เลยที่ปูมานั่งกิน ส้มตำกับเพื่อนนานมากแล้ว หลายปีมากเลย น่าจะสี่ห้าปีได้แล้ว คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยอะ บางทีมาก็น้ำขึ้น บางวันมาก็น้ำลง แล้วแต่เลย ซึ่งปุ๊กก็ไม่รู้นะ เห็นคนเขาพูดว่ามันก็จะเป็นแบบข้างขึ้นข้างแรมอะไรประมาณเนี้ย อันนั้นไม่ถนัดเลยอะ เห็นไหมคะว่า โอเคแค่ไหน สมุทรสาครมีที่เที่ยวสวยๆงามๆเยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์นะคะ โปรดงดเว้นการจับล่าทำลายสิ่งที่มีชีวิต บรรยากาศของป่าชายเลนนะคะ ป่าโกงกางก็จะประมาณนี้ โหอยากเดินลงไปข้างล่างอะ เดินลงไปได้ไหมอะ ปูเดินสะพานลงมาทางด้านล่างนะคะ ตอนนี้น้ำมันกำลังลงอยู่ก็สามารถลงมาเดินได้ อยากบอกว่าอากาศดีมากๆเลยอะ ถ้าใครไม่มาก็จะไม่รู้เนาะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดน้ำขึ้นเนี่ย เราก็จะไม่เห็นตอไม้ที่มันผุดๆ จะไม่เห็น จะไม่เห็นแบบนี้นะคะ สวยอะ คือชอบ ชอบมาก มาคนเดียวก็ได้นะคะ <laughs> เก่งไหมล่ะ ถ้าเกิดใครชอบเที่ยวแบบนี้นะคะ ปุ๊กก็แนะนำเลยค่ะ ป่าชายเลนป่าโกงกางของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้อย่างที่เห็นเลย สวยไหมคะ ถามว่ากลัวไหม วันนี้มาคนเดียว ก็ไม่กลัว เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ ก็ เป็นคนดีสักอย่างยังไงบุญก็รักษาเราอยู่แล้ว เดี๋ยวปูจะ เดินไปอีกหน่อยนะคะ ไม่รู้จะเดินไปได้ไกลแค่ไหน ก็เสียวลื่นเหมือนกัน ต้องระวังว่าย โคลนอะ ขี้โคลน ทางข้างหน้าขาดด้วยอะไม่น่าจะไปได้เลย ว่าย ลื่นแล้วอะ อึ๊บ ว่ายไปไม่ได้ ไปไม่ได้แล้วอะมัน มันสะพานขาด มันเป็นโคลนอะเดี๋ยวลื่น เดี๋ยวนะ หวาย ตอนนี้รองเท้าเลอะหมดแล้วอะ <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าดันทุลังเปล่าคะ <laughs> คือรองเท้าปูเลอะเลอะหมดแล้วอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวปูพาไปชมอีกด้านหนึ่งก็ได้ ก็กำลังจะขึ้นนะคะ จับก่อนเดี๋ยวลื่น เสียวสะพานหักด้วย เห็นถึงความสมบุกสมบันของปูหรือยัง โอเค ขึ้นมาได้แล้ว สะพานเป็นแบบนี้ ทางด้านนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร ดูเหมือนว่าจะทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้รู้สึก อยากจะเข้าห้องน้ำอ่ะ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ปวดฉี่อะ